สวัสดีครับ ช่างต้อมเพชรบุรีนะครับ ชุดนี้นะครับเป็นชุด Yamaha Mio นะครับ เป็นชุดสายพานนะครับ ห้าเก้า นะครับ ห้าเก้า ชัก สาม ดันโลนะครับ เสื้อสูบนะครับทำการตีปอกขยายนะครับ จากปอกเดิมนะครับ ขึ้นมาเป็นปอกนอกนะครับ ห้าสิบเก้า มิลนะครับ ขออภัยครับ ปอกนอก หกสิบเอ็ดจุดห้า นะครับ หกสิบเอ็ดจุดห้า ก็คือ หกสิบเอ็ด ครึ่งนะครับ วงในนะครับ รูในก็รองรับกับลูกสูบโซนิกไซส์ร้อยห้าสิบเก้ามิลนะครับ ตัวนี้จะเป็นสลัก สิบสาม มิลนะครับ แล้วก็ต้องใช้บูชแปลงปลายก้านด้วย เพราะว่า Mio มันเป็นสลัก สิบห้า นะครับ ใช้บูชแปลง สิบห้า สิบสาม ถึงจะใช้ได้ นะครับ อันนี้ก็ตีปอกคว้านนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ผ่านไป ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เหลือคว้านรูในตัดปอกนะครับ เพราะว่าปอกยาวมากจะไม่ได้ตัดนะครับ แล้วก็คว้านก็โอเคแล้วครับ มาดูเรื่องของฝาสูบกันบ้างนะครับ ฝาสูบตอนนี้นะครับ ก็เป็นฝาสูบ Mio เดิมๆนะครับ ที่ลูกค้าส่งมาทับนะครับ เป็นฝาแท้ติดรถเลยนะครับ สังเกตได้ว่าจะมีการเชื่อมพอกนะครับ เชื่อมพอกรูหัวเทียนนะครับ ใช้หัวเทียนเกลียวยาวโซนิกนะครับ เพราะว่าสาเหตุที่ทำเป็นเกลียวยาวนั้นก็คือ เวลารถที่มีการแต่งหรือ modify เพิ่ม ซี ซี ขนาด ซี ซี ขึ้นมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการ เพิ่มกำลังอัดในแบบใดๆก็ตามนะครับ จะว่าเพิ่มลูกสูบก็ได้ หรือว่าจะเปลี่ยนคาบูก็ได้ หรือว่าจะเพิ่มช่วงชักก็ได้นะครับ ต้องมีการถอดนะครับ ถอดหัวเทียนตรงนี้ในการไล่บ่อย เพราะว่ารถตัวนี้เป็นคาบูนะครับ ยังไม่มีเครื่องมือไฮเทคพิเศษที่สามารถเสียบเข้าไปในตัวรถ แล้วก็วิเคราะห์ได้เหมือนรถหัวฉีดนะครับ ก็เลยต้องทำหัวเทียนเกลียวยาวนั่นเองนะครับ เพราะว่าเวลาถอดเข้าออกบ่อยๆอ่ะ ของเดิมมันเป็นเกลียวสั้นมันจะรูดง่ายนะครับ ก็ย้ายเป็นเกลียวยาวไปเลยนะครับ จะรูดยากกว่านิดนึงนะครับ จะแข็งด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีการผ่าน การเชื่อมที่ร้อนๆเข้าไปแล้วนะครับ สังเกตดูนะครับ มันจะแข็งกว่าเนื้อเดิมของมันนะครับ ส่วนรูบำบัดตรงนี้นะครับ ก็จะอุดเห็นไหมครับ รูบำบัดนะครับ ตรงกลางฝาที่ต่อเข้าคอท่อเนี่ยครับ อ่า ต่อเข้าไอเสียมาเนี่ยครับ ก็มีการเชื่อมอุดให้ไม่ต้องไปหาน็อตอุด หรือว่าเอาอะไรมาอุดมายัดเอาซีเมนต์เหล็กมาหาอุดมาพอกนะครับ อันนี้ทางร้านก็เชื่อมอุดให้เสร็จเลยนะครับ ส่วนเรื่องของบ่าวาล์วนะครับ วาล์วตัวนี้เป็น สามสิบ ยี่สิบหก ลูก ห้าสิบเก้า มิลนะครับ บ่าวาล์วนะครับ ขนาดโตมันก็ สามสอง ยี่สิบแปด นะครับ จะโตกว่าวาล์วสองมิล แล้วหลอดก็เป็นหลอดทองเหลืองอย่างดีนะครับ กลึงเจาะรูนะครับ reamer ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็มีการเชื่อมรองใต้บ่านะครับ เชื่อมเชื่อมรองใต้ฐานบ่าให้ ช่วงนี้นะครับ เราเชื่อมอลูมิเนียมรองใต้ฐานบ่าเพิ่มให้นะครับ เพราะว่ามันจะได้เนื้ออลูมิเนียมที่ใหม่และแข็งกว่าเนื้อฝาเดิมมันนะครับ เวลาตีบ่าลงไปเนี่ย แรงๆใช้งานไปนานๆจะไม่ทรุดไม่สึกง่ายนะครับ แล้วก็ไม่ห่อ ไม่รั่วง่ายนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคของเรานะครับ ก็ใบวาล์วก็จัดให้หนาๆเลยนะครับ Mio นะครับ มันไม่มีการไต่รอบขึ้นไปเหมือนรถเกียร์นะครับ ก็บิดปุ๊บรอบมันค่อนข้างจะจัดกว่านะครับ อันนี้ครับก็ใช้วาล์วแบบหนาๆให้เลยนะครับ อันนี้วาล์วเอาไปนะครับ ก็ต้องไปเปิดรูไอดีเสียนิดนึงนะครับ ฝานี้นะครับ เพราะว่าลูกค้าก็เป็นช่างนะครับ ไม่ได้สั่งเปิดไปนะครับ ไปเปิดตามสูตรของช่างเขานะครับ สังเกตว่าตรงนี้นะครับ มันตันนะครับ ต้องเอาออกนะครับ ถ้าไม่เอาออกนี่รถมันจะวิ่งไม่ดีนะครับ เหมือนกับคล้ายๆว่าไปกักมันอยู่นะครับ มาดูข้อเหวี่ยงกันบ้างนะครับ ข้อเหวี่ยงก็ยืดถาวรสามมิลใส่ห่วงนะครับ ไม่มีถ่วงไม่มีกัด เพราะข้อเหวี่ยงเดิมมันค่อนข้างหนักอยู่แล้วนะครับ ใส่ลูกขนาดนี้ผมว่าโอเคเลย ใช้ก้านเดิมด้วยนะครับ นี่ครับ ก็กระโปรงลูกจะสั้นนิดนึงนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ถ้าไม่เฉี่ยวไม่ชนไม่พังแน่นอนครับ ก็เดี๋ยวมาดูศูนย์ข้อเหวี่ยงกันเลยนะครับ ที่นี่จะเน้นมากเลย เรื่องการตั้งศูนย์นะครับ เพราะว่าเวลาเอาไปใส่แล้วนะครับ จะมีการใส่ถูกบ้างไม่ถูกบ้างนะครับ ข้อเหวี่ยงต้องศูนย์ได้ต้องแน่นไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่ข้อเหวี่ยงจะได้ไม่เบี้ยวไม่คดเวลาลูกค้าไปประกอบหรือว่าขนส่งนะครับ มีการอาจกระแทกระหว่างทางนะครับ ในการส่งนะครับ อันนี้ก็เน้นให้พิเศษเลยนะครับ ข้อเหวี่ยงนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วชุดนี้เย็นนี้ก็ส่งได้นะครับ ก็ใครสนใจนะครับ ก็ส่งมาทำได้นะครับ ราคาหลักพันเท่านั้นเองครับ ฝาก็เชื่อมพอกมาให้ด้วยนะครับ กันประเก็นรั่วประเก็นแลบแรงอัดรั่วนะครับ ด้านข้างนะครับ ก็นอกจากนี้นะครับ ลูกค้าเขาก็อาจจะมีเพิ่มเฟืองท้ายแล้วก็แคมนะครับ เรื่องของสปริงวาล์วก็ใช้เดิมได้เลยนะครับ ซ้อนตัวในเอาหรือจะใช้นอกในแข็งๆก็ได้ เพราะท้ายวาล์วตัดเผื่อไว้แล้วนะครับ แล้วก็ช่วงกลางเนี่ยห่างมากใช้แคมยกสูงองศาสูงได้ ไม่ต้องกลัววาล์วเฉี่ยวเกี่ยวชนกันนะครับ ก็สนใจสอบถามได้ครับ เบอร์โทรร้านมีสองเบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ หก สาม เก้า หก สี่ ห้า สอง สาม เก้า นะครับ ก็โทรมาได้เลย เบอร์ใดเบอร์หนึ่งนะครับ ถ้าเกิดโทรแล้วดูด้วยนะครับ บางคนโทรย้ำมา ห้าหก รอบเลย แต่ว่ามันติดสายอยู่คุยกับลูกค้าอยู่นะครับ บางคนก็อาจจะอารมณ์เสียได้ว่าทำไมช่างไม่รับนะครับ แต่ว่ามันอาจจะติดสายลูกค้าอยู่แล้วสายซ้อนนะครับ โทรแล้วไม่ได้ดู โทรแล้วแนบหูเลยนะครับ ก็โทรแล้วดูหน้าจอด้วยว่าติดสายอยู่หรือเปล่านะครับ ก็สนใจส่งมาทำได้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ